พระเอกเจมส์-จิรายุตั้งศรีสุขก็มัดใจแฟนๆช่อง สาม แบบสายฟ้าแลบแค่ผลงานละครเรื่องแรกเท่านั้นก็มีสาวๆประกาศผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กขอสมัครเป็นคนไข้คุณชายหมอกันท่วมท้นล่าสุดหนุ่มเจมส์ได้รับเชิญมาขึ้นเวทีทอล์กโชว์ครั้งแรกพร้อมควงนางสาวศรีสยามเบลล่า-ราณีมาร่วมเปิดใจถึงการถ่ายทำละครคุณชายพุฒิภัทรที่กำลังเข้มข้นสุดๆซึ่งคุณชายหมอถอดมาสุขุมมาเล่าเรื่องอย่างร่าเริงพร้อมแจกรอยยิ้มบาดใจเห็นแล้วละลายกันแน่นอนโดยนางเอกเบลล่ายังชื่นชมว่าหนุ่มเจมส์แสดงได้ดีมากเพราะนอกจอยังซนเป็นเด็กแต่สามารถแสดงให้คนเชื่อได้ทั้งเมืองงานนี้หนุ่มเจมส์ก็บุกมาถึงห้องข่าวสีสันบันเทิงอ้อนขอคะแนนกับแฟนๆกันด้วยค่ะ
ชู้ไหมเนี่ยเจ้าชู้ไหมตัวจริงในกองเนี่ย
โอ้โห ก็จะมี ในในใน Tonight Show เนี่ยก็จะมีสัมภาษณ์เกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับ แบบล้วงลึกของแต่ละคนด้วยแล้วก็ความรู้สึก feel แบบว่ารับรองว่า อืม หวาน <laughs> วันจันทร์นี้ Tonight Show ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อีก สองตอนที่เหลือรัชชานนท์และรณพีครับ